ไป
ไปล่ำไป
โตมา
ถ้าสัมภาษณ์ก็โอ้เอากล้องไป โอเคมา ลำไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยเสียง
ฟ้าสวยมากเลยนะครับวันนี้
ไปกับปูนะ
สัมภาษณ์ด้วย โอ้ทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ย
เปิดเพลงเลยโอ้
หล่อเหมือนใครลูก
ลำเลยบ่เนี่ย
หล่อไม่ดูปู่ดูย่าเลย เอ๊ะ ดูจิมี่หลานทำไมหล่อไม่ดูปู่ นะครับ น้องอะไรนะ
โฟโต้ครับ
โฟโต้
เขียนภาษาอังกฤษ
ลูกของโอริโอเหรอ
โอริโอ
มาริโอ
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 ลูกของมาริโอหลานยายสมอนนี่เองโอ้โห
หมาทุกตัวบอกว่าเป็น
ยายรับได้หมด
ยายรับได้หมดทุกบทบาท
ใช่ได้ทุกอย่างได้แม่ได้อะไรได้หมด ได้เป็นยายได้อยู่แล้วเรื่องยายไม่ต้องห่วงเลย
รับบทได้ทุก
ได้ทุกบท ยายได้ทุกบทนะคะ FC
เอาอย่างนี้พ่อ
ลุงจิมตกใจเลยมาถึงสื่อใหญ่มา
ผมมาพร้อมกับสื่อ
เอามาพร้อมกับสื่อเหรอ
มากับพ่อคุณซีเพิ่นไปหาลุงแล้วเฮาสิล่ามันยังไง
เขาไม่ได้ไปหาลุงเดี๋ยวเขามาลุงมานี่
เดี๋ยวอันเสียบอยสีไปจัดการเพราะว่าสร้างไว้ให้
เอาลูกจิม
โตมา
เร็ว
โตมาแล้ว
เอาคุณออกมา คุณออกมาไม่ต้องโชว์พุง
วันที่ 20เดือนหน้า
ไปเดินไปกับลุงเปิดถอดเกิบมานี่มานี่มาถอดเกิบอยู่ตรงนี้ ถอดเกิบถอดเกิบ ไป ไปนั่งกับปูนั่นไป
เอาของไปไป ปาด
นั่งเลยครับ
เออ
นั่งคู่กับปูเลย
ปูก็รอร้านก็รอโอ้ยมีแต่คนรอ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย เมื่อวานใส่แว่นตาผมเด้อ เมื่อนี้คือบ่ใส่แว่นตาแกงปูล่ะ
ใส่แว่นไหมโต ใส่แว่นปะ
ไม่ได้
ออโต้ดังแล้วนี่ครับออโต้ดังแล้วนะครับ
งานที่สองออกช่องไหน
ออโต้ดังแล้วนี่ครับสื่อใหญ่มาสัมภาษณ์นี่มาถ่ายออโต้ด้วย โอ้ธรรมดา คุณจิมดังก็อย่าลืมค่อยเด้อ นำหมด ดีเจเพลงอ่ะให้เปิดเพลง
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจินาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโกอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจินาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโกอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปาริจินาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโกอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ดังนะลิงครับ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคง สดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิยอนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ
เออเก่งเหมือนปู่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยวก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  ยวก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  ยวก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 
สุดยอด เก่งมาก เก่งมาก มา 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 นี่ มานี่ มา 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 ประมาณนี้ เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย โอ้
สองเพลงครบยัง
ครบแล้วลุง ครบแล้ว